ดวงรายเดือน ของคนเกิดปีมะโรง ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำราโหราศาสตร์ไทยจีน กดไลค์มีคนรักคอยห่วงใย กดแชร์ได้บุญมีบริวารมาก กดกระดิ่งเป็นผู้นำชื่อเสียงโด่งดัง กดติดตามเทพิทักษ์ดูแลช่วยเหลือ ดวงชะตาของท่านเดือนนี้ เปลี่ยนแปลงสดใสขึ้น ธุรกิจการงานราบรื่น ก้าวหน้า ทุกสิ่งเป็นไปในทางที่ดี ดังนั้นช่วงนี้จึงเป็นโอกาสในการสร้างผลงานต่างๆ ออกมาให้ได้มากที่สุด รวมทั้งต้องกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน และทุ่มเทพละกำลังขยันทำงานอย่างเต็มที่ ก็จะประสบความสำเร็จได้ ฉะนั้นจงอย่านิ่งเฉยปล่อยเวลาและโอกาสให้เสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ดวงด้านการเงินและโชคลาภ เดือนนี้สดใส การเงินสะพัดคล่องตัว มีเงินไหลเข้ามาให้ใช้จ่าย และอาจมีโชคได้เงินก้อนโต การลงทุนมีแนวโน้มว่าจะได้รับผลตอบแทนที่ดี มีผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ แต่ไม่ควรลงทุนเกินกำลังเงินของตัวเองอย่างเด็ดขาด มิฉะนั้นอาจทำให้การเงินติดชะงักได้ และอาจทำให้ท่านต้องเดือดร้อนลำบากได้ ดวงด้านการงาน ช่วงนี้หากท่านมีความมุ่งมั่นอดทน และขยันหมั่นเพียรในการทำงาน เป้าหมายที่ท่านตั้งไว้ก็จะสำเร็จสมดังใจปรารถนา ฉะนั้นจึงต้องพยายาม กระตุ้นตนเองให้ตื่นตัวกระฉับกระเฉงและสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้มากที่สุด รวมทั้งต้องหมั่นผูกมิตรไมตรี สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน นอกจากนี้ก็ควรศึกษาหาข้อมูลต่างๆ ในด้านการงานของท่านอย่างละเอียดรอบคอบ และหาวิทยาการใหม่ๆ เข้ามาช่วยบริหารจัดการ ก็จะทำให้การงานของท่านประสบความสำเร็จได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ดวงด้านความรัก เดือนนี้เบ่งบานสดใส เหมือนดั่งปลาได้น้ำ ความรักความเข้าใจ พัฒนาก้าวหน้า หากมีความพร้อม ก็เป็นช่วงเวลาที่ดี ที่น่าจะเตรียมตัวลงหลักปักฐานสร้างครอบครัว ส่วนท่านที่ยังโสดมีเกณฑ์ว่า จะได้พบคนที่เฝ้ารอคอยอยู่ และจะสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้ก้าวหน้าต่อไป ดวงด้านสุขภาพ เดือนนี้แข็งแรงดี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน แต่ก็ควรดูแลตัวเองให้ดี หมั่นออกกำลังกาย และบำรุงร่างกายด้วยอาหารที่มีประโยชน์ ก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่ควรระวังคือ อุบัติเหตุต่างๆ ที่อาจทำให้เกิดการบาดเจ็บ ถึงขั้นเลือดตกยางออกได้ ดังนั้นไม่ว่าจะขับรถหรือทำอะไร จึงไม่ควรประมาท ก็ได้รับฟังดวงด้านการเงิน การงาน ความรักและสุขภาพ ของคนเกิดปีมะโรง ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของท่านกันไปแล้ว ขอบคุณที่รับชม ช่องธรรมะสบายใจ แปด แปด แปด